สวัสดีค่ะนะคะคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์เหมาะสำหรับคนที่ต้อนรับปีใหม่คือตอนนี้เป็นฤดูหนาวแล้วเนาะต้อนรับปีใหม่เหงาๆก็เกาคันๆเนาะคอนเทนต์นี้ชื่อว่าจากกันครั้งนี้นะคะจากกันครั้งเนี้ยเราจะได้กลับมาคบกันใหม่หรือเปล่าคือหมายความว่าอาจจะเลิกลากันไปหรือจากกันไปต่างบ้านต่างเมืองพลัดถิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะได้กลับมาคบกันอีกหรือเปล่านะคะตั้งจิตอธิษฐานค่ะหลับตาค่ะลืมตาค่ะเลือกกองที่1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะจำไว้นะคะว่าเลือกกองไหนคนไหนได้ไพ่ใบไหนนะคะไปถือว่ากองไหน กดคอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะแล้วฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจนะคะคนไหนที่แชร์ให้แม่เยอะๆนะคะแม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลใจให้เราเจอความรักดีๆการเงินดีการงานดีทุกอย่างดีที่ดีไปให้หมดนึกออกนะคะสวัสดีค่ะชื่อแม่หมอโอเล็กนะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ตรงนี้คนไหนอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มตรงโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะจิ้มตรงโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ปุ๊บมันจะมีลิงก์ไลน์นะคะอยู่ใต้โปรไฟล์นะคะ โปรตอนนี้อยู่ที่69 3คำถามแบบพิมพ์ค่ะ69 3คำถามแบบพิมพ์99 5คำถามแบบคุยคอส่วนตัวกับแม่หมอเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเฉลยกันเลยค่ะอย่าพูดมากเลยเนาะกองที่1นะคะจากกันครั้งนี้นะคะแล้วเราจะได้กลับมาคบกันใหม่ไหมขอไพ่6ใบค่ะ ขอไพ่6ใบค่ะ จากกันครั้งนี้ต่างคนต่างแบบว่าต้องไปตามหาความฝันกันเองตัวเราก็เศร้าเหงาอยู่คนเดียวเลยเนาะถามว่าจะได้คบกันใหม่ไหมอ่ะโอเคจากกันครั้งนี้เขาก็ไม่ได้หายแล้วหายลับน่าจะหายไปแป๊บนึงแต่เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเราอยู่ดีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะแต่จะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าต้องใช้เวลาเท่านั้นต้องใช้เวลาเท่านั้นแต่ไม่ต้องกลัวค่ะยังไงก็ต้องยังได้สื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะมากองที่2ค่ะจากกันครั้งนี้จะได้กลับมาคบกันอีกหรือเปล่าขอ6ใบค่ะโอ้โหเลิกกันแบบระเนระนาดเละเทะเลิกกันเพราะเขาไปมีชู้นะคะเขาโกหกเขาไปมีชู้แล้วนะคะแล้วจากกันครั้งนี้จะได้พบกันใหม่ไหมเรื่องมันหนาแล้วค่ะเรื่องมันไม่ดีแล้วค่ะบอกเลยนะคะก็ต้องรอปีหน้านะคะก็อีกแค่เดือนเดียวเนาะโอเคค่ะมีสิทธิ์ได้กลับมาคบกันใหม่นะคะสำหรับกองที่2มีสิทธิ์ได้กลับมาคบกันใหม่แต่บอกว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันไม่ดีเลยสำหรับเรา2คนนะคะมาดูกองที่3นะว่าจากกันครั้งนี้จะได้คบกันใหม่หรือเปล่านะคะ มาค่ะนะคะขอไพ่6ใบค่ะโอ้ my god จากกันครั้งนี้นะคะเป็นเพราะว่าเขาเองก็หมดรักเราแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะสุดท้ายก็ต้องได้กลับมาคบกันใหม่กองนี้เป็นกองที่ดีเลิศประเสริฐศรีวิมานดินกองนี้เป็นอะไรวิมานดินมากนะคะเขาจะกลับมาคบกับเราไม่ต้องกลัวนะคะยังไงก็ต้องได้กลับมาคบกันอยู่แล้วดีใจด้วยนะคะสำหรับกองที่3คนไหนอยากดูดวงส่วนตัวทักแม่หมอมาได้ส่วนคนไหนนะคะที่นะคะได้กองไหนบอกแม่หมอด้วยนะแล้วเจอกันค่ะ